หาเสือ
เสือดุสิต
ทำไม ให้โทรทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจ่ายน้องกูด่าบุ๊กมั่งไอ้สัตว์ไอ้เสือโดนด่าเยอะแล้วเย็ดแม่ด่าบุ๊กมั่ง
แล้วผมโทรนะ
โธ่
สวัสดีเพื่อนทำอะไรอยู่
เพิ่งถึงร้าน
เพิ่งถึงร้านไปไหนมา
ไปลพบุรีมาไปส่งรถ
ไปส่งรถมาเหรอมีคนอยากคุยด้วยอ่ะ ไม่โดนบังคับให้โทรเนี่ย
บางบังคับเหรอ
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ เอาดิเอาดิเคลียร์ดิ
เดี๋ยวขอสามพัน กูยอมเสียเจ็ดพันให้เด็กหมื่นนึง กูให้มันด่าไอ้บุ๊กไอ้เต๋าไอ้เย็ดแม่ เอ้า มันด่ามาเยอะ เดี๋ยวบังจ่ายเดี๋ยวนี้เลยเสือ
เออ
มึงรักบังมั้ยล่ะ อ่ากูจัดให้เลยเดี๋ยวกูให้น้อง กูด่า ไอ้อะไรไอ้
ได้บุ๊ก ได้บุ๊กกับผู้กอง
ไอ้บุ๊กคุยโรบินสันเย็ดแม่อย่ามายุ่งกับ เสือทะเบียน
เดี๋ยวโรบินฮูดโรบินฮูด
ทะเบียนอะไรทะเบียนเออ
ทะเบียนเอ่ออะไรวะ
เอ อ
ทะเบียนเอ่อภาษีขาดเกิน
ภาษีขาดเกินครับ รถมือสองภาษีขาดเกิน
รถมือสองขาดภาษีขาด
ไอ้เก้ไอ้เก้เนี่ยเก้
อ่าอ่า
มึงรู้บังมัดมันแค่ไหนเออ
ผู้ชายมือสองภาษีขาดเกิน
ไม่ต้องครับเดี๋ยวของจัดให้ครับ ไม่เป็นไรเลย
เอาแล้วไง
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดมอไซค์มือสองให้พี่เสือคลิปหนึ่งนะ
เออให้กี้กี้สกอยกี้สกอย
ได้ค่ะ
อันนี้ อันนี้งานเด็กกิ้วได้ไหมครับ
ค่ะ
งานฟรีนะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
อ่าด่าบุ๊กไอ้
หาเสือ
เสือดุสิต
ทำไม ให้โทรทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจ่ายน้องกูด่าบุ๊กมั่งไอ้สัตว์ไอ้เสือโดนด่าเยอะแล้วเย็ดแม่ด่าบุ๊กมั่ง
แล้วผมโทรนะ
โธ่
สวัสดีเพื่อนทำอะไรอยู่
เพิ่งถึงร้าน
เพิ่งถึงร้านไปไหนมา
ไปลพบุรีมาไปส่งรถ
ไปส่งรถมาเหรอมีคนอยากคุยด้วยอ่ะ ไม่โดนบังคับให้โทรเนี่ย
บางบังคับเหรอ
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ เอาดิเอาดิเคลียร์ดิ
เดี๋ยวขอสามพัน กูยอมเสียเจ็ดพันให้เด็กหมื่นนึง กูให้มันด่าไอ้บุ๊กไอ้เต๋าไอ้เย็ดแม่ เอ้า มันด่ามาเยอะ เดี๋ยวบังจ่ายเดี๋ยวนี้เลยเสือ
เออ
มึงรักบังมั้ยล่ะ อ่ากูจัดให้เลยเดี๋ยวกูให้น้อง กูด่า ไอ้อะไร
ได้บุ๊ก
ไอ้
ได้บุ๊กกับผู้กอง
ไอ้บุ๊กคุยโรบินสันเย็ดแม่อย่ามายุ่งกับ เสือทะเบียน
เดี๋ยวโรบินฮูดโรบินฮูด
ทะเบียนอะไรทะเบียนเออ
ทะเบียนเอ่ออะไรวะ
เออ
ทะเบียน
ภาษีขาดเกินครับ
เอ่อภาษีขาดเกิน
รถมือสองภาษีขาดเกิน
รถมือสองขาดภาษีขาด
ไอ้เก้ไอ้เก้เนี่ยเก้
อ่าอ่า
มึงรู้บังมัดมันแค่ไหนเออ
ผู้ชายมือสองภาษีขาดเกิน
ไม่ต้องครับเดี๋ยวของจัดให้ครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะไรเออ
เอาแล้วไง
เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดมอเตอร์ไซค์มือสองให้พี่เสียคลิปหนึ่งนะ
เออให้กี้กี้ละก้อยกี้ละก้อย
ได้ค่ะ
อันนี้ อันนี้งานแจ็คกิ้วได้ไหมครับ
ค่ะ
งานฟรีนะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
อ่าด่าบุ๊กไอ้เต๋ามางานรู้เรื่องเดี๋ยวจ่ายมึงคลิปหนึ่ง
คือเป็นสัน
มึงมาเอากลับดิ
เอาอีกแล้วกูอีกแล้ว กูอีกแล
กลับมามอเตอร์ไซค์จอด้ไว้ก่อน
ว กูอีกแล้ว
ไอ้บุ๊กไอ้เต๋าก็รู้ว่าบังมัดรอแล้ว
เออเอาแล้ว กูไม่เดี๋ยวไปมาทุกคนมองเลยกูอยู่เบื้องหลังหมดเลย ไปเอามาไอ้ story ที่ผ่านมาทั้งหมดกูอยู่เบื้องหลัง
ได้ไหมกับน้องเราแล้วไม่ต้องสองคน ให้มันโดน เออเราก็กลับด่าว่าไงเย็ดเออ
เอ อเพื่ออะไรเพื่อให้มันขายสบู่กันได้ใช่ไหม
ไอ้เสือขายมอเตอร์ไซค์ได้มั้ง
เออไอ้บุ๊กขายสบู่ไอ้
ไอ้เต๋าสายสบู่ได้เยอะแล้ว
สบู่ได้ไอ้บุ๊กขายเสื้อผ้าได้
อ่าพวก ไอ้เต๋าเสียมวยหมดแล้ว
อ่า
ด่าแม่ซ้ำอีกเออ
เออเอาดิไอ้กี้มันรู้เรื่องเดี๋ยวบอกไอ้กี้มันรู้เรื่อง
ยังยังเชื่อเราต้องหลังนี้เรา
ว่าใครอีกอ่ะ
โอ้ชอบคลิปที่หอยเสีย
อ๋อยอมคลิปนี้อ๋อ
นี่
ใช่ไหม เริ่มไลฟ์สด
เออ
ดีดี
เออให้ให้กินปุย กูไม่กลัวมึงเลย
อ่า
เออ
เข้าไปดูอยู่
อ๋อไอ้กี้ไอ้กี้เหรอไอ้กี้มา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 เอาตัวอย่างมาก่อน
ไอ้ ไอ้นั่นมือสองไปจัดโต๊ะไปจัดโต๊ะ
เอามามาเอาตัวอย่างเอาตัวอย่างมาเลย
ไปจัดโต๊ะเลยเดี๋ยวส่งให้
เอาส่งให้ผมส่งให้ผมแชร์มาในไลน์แชร์มาในไลน์อ่ะมาเก้
ไม่พูดอย่างนี้
เก้ stand by
โอ้
นี่เลย
เขาด่า
มอไซค์กูอยู่ไหนมีมีมอไซค์ของวัยย่านอยู่คันนี้
ไหน
ไอ้เชฟไปไหนไอ้เชฟเนี่ย
เอามอไซค์มานี่หน่อยมอไซค์มาตรง
เออแล้วโฆษณาขายมอไซค์ให้เสือหน่อย
เออ เออ อ๋ออ๋อคือให้กี้ไปไหนเสือสวัสดีครับผม
อ่าขายมอไซค์ให้เสือ
สวัสดีครับผมอันนี้ไงอ๋อรู้แล้วเข้าใจแล้ว
เอาจังไหนล่ะปะเนี่ย
มามาดิ
ไอ้เชฟไหนมอไซค์บังอยู่ไหนมอไซค์
โค้กคิดให้หนูด้วย
ฮะ เออเดี๋ยวพี่คิดนะไอ้เหี้ยถัก
อ่าเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยว
เอามา
นี่นี่คันนี้คันนี้
อันนี้ครับ
เข็นมึงนู้นเลยนู้นเลยเข็นมึง ดูอยู่ใจทุกมาอยู่ เดี๋ยวรู้ติดมาแล้ว
อันเนี้ยโคไอโคไอโค้งรอดแล้วแม่งรู้แล้วว่าว่ามามาเด็กใครเนี่ย
อ่ามึงกำกับ ไม่รู้
อันเนี้ยรู้เลยมาสร้อยมาปุ๊บรู้เลย
อ่าเหยียบมอเตอร์ไซค์เลย
รู้เลยเด็กใคร
เอออย่าลืมมอมึงสอนมึงสอนเลยมึงสอน
อ่าได้ได้ได้
ไม่ใช่พี่โคกเตรียมหนูก่อน
พี่โคก
มึงสอนเลย
งานใหญ่เลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูกลายเป็นผู้กำกับแล้ว
ตายแท้พี่เต้า
ไอ้เดี๋ยวก่อนนะไอ้แค่เรื่องนี้นะไอ้เรื่องที่ผ่านมาตั้งแต่แรกกูไม่เกี่ยวนะบอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ผ้ามาผ้ามามีผ้ามา
โอ้โหพากามาก็มา
ใส่แว่นด้วยเออ
เอา โอ้ใส่แว่นด้วยเลแบน
เออเออ ไม่ พี่โคกเอาใหม่ค่ะเมื่อกี้
บอกไว้แล้วลม
เรียงให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้เอาพ็อปก่อนเดี๋ยวเอาพ็อปมาแต่งก่อนเดี๋ยวก่อนเขาตอนนี้ยังไม่สุดอีกยังไม่สุด
พี่โค้กชี้
อีกี้มันเป็นสกอยมา
ชี้หน่อยว่ารถใครสติ๊กเกอร์
นี่นะบอกว่ารถมือสองเนี่ยรถมือสองรถแล้วรถแรงด้วยอันนี้แค่สติกเกอร์ก็รู้แล้วว่ารถแรงเข้าใจป่ะ
ครับพี่
เออรถมือสองอ้าวโหมาแล้วเลแบนเลแบนเลแบนมาด้วย
กลัวส้นนิดนึงแบบ
อ่าเดี๋ยวเอากุญแจมาสตาร์ทรถเครื่องก่อน
ตาย
มีลองก่อนไหม
ไอ้มามาของจริงเลย
ของพี่บุ๊กตั้งแต่นู่นแหละค่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดดิ
ไอ้ก็คือว่าเดี๋ยวก่อนดิก็คือเบิ้ลเบิ้ลแล้วก็ดับไงสวัสดีครับ
เปิดแล้วก็ดับ เดี๋ยวตัดต่อเอา เฮ้ยก็บังทองหมดเลยบังมองไม่เห็นทองเนี่ย
เห็นดิไม่เห็นได้ไง
เห็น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  ทองอ่ะ เอาสิบอก เออ ดีแล้ว
อืม
ตาย
สอนมึงสอนเนี่ยมันไว
อ่า ได้
ต้องอยู่ความจริงคนเปิดเพลงมันเอาลำโพงไปก่อน
เอาเปิดโอ้โหมาเต็มเลยพิมพ์มาเพลงด้วยก็คือว่าเอาทุก อี พี มารวมอยู่ที่นี่หมดเลยเข้าใจไหม
เอ อ
เอาทุก อี พี มารวมอยู่ที่นี่หมดเลยต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมผมผมเพิ่งมากำกับตอนนี้นะครับตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นผมไม่ได้เกี่ยวนะครับผม
ไอ้งานนี้กูจัดให้ไอ้พวกโดนเลยจัด
เออ อ่ะน้องๆก็จะรู้แล้วนะครับว่าเกมนี้ใครเป็นคนใครเป็นคนกำหนด
สอน แต่พวกรู้อีสานอย่ามายุ่งกับพี่เสือดุสิต
ใช่ใครคือคน เออ
หนูอยู่ เสือดุสิตไอ้ผู้ชายมือสองอะไร
อ่า
ภาษี
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนี่อันนี้ผู้หญิงมือสองผู้หญิงมือสองเดี๋ยวผู้หญิงมือสองกลายเป็นผู้หญิงมือสอง
ขาดเกิน ผู้ชายมือสองภาษีขาดเกิน
ทะเบียนอะไร
ทะเบียน
อ่าผู้ผู้หญิงมือสอง
เอ่อ
ทะเบียนราษฎร์ค่ะ
ภาษีขาดเกิน
ภาษีขาดเกิน
ผู้หญิงมือสอง
ทะเบียนขาดเกิน
ภาษีขาดเกิน
อ่าภาษีขาดเกิน
ใช่ครับ
หนู เอฟ ซี เสือดุสิต
อ่ะเราพูดพูดหน่อยพูดหน่อย
ใช้ก่อนใช้ก่อน เดี๋ยวให้ติ๊บเงี้ยยัดแม่สองถ้ามึงถูกใจเดี๋ยวให้สองพัน
อ่าซอฟ
สวัสดีค่ะหนู กี้เอ่อ
ไม่คนละพันนะ
กี้ดุสัตว์เลยก็ว่าเอาไงกี้
ก็ด่าพวก ด่าที่
กี้ดุสิตเฮ้
ด่าพวกเยอะเลย
กี้เอ่อ
กี้ดุสัตว์
อ่ากี้ดูเสือกเออ
เออ
กี้ดูเสือก
โอ
สวัส้ดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยสวัสดีค่ะหนูกี้ดูเสือกนะครับวันนี้มีรถ
ย พี่บุ๊กพี่บุ๊กขาด้วย
พาเอ้ยรถมือสองนะครับ เออเอ้ยเอ้ย
เทคเดียวจบไหมคะพี่
สวัสดีค่ะหนู กี้ดุเสือก
สวัสดีค่ะ หนูกี้ดุเสือก
แล้วก็อะไรนะเออ
ผู้หญิงมือสองภาษีขาดเกิน
ผู้หญิงมือสองภาษีขาดเกิน
ผู้หญิงมือสองภาษีขาดเกินวันนี้เรามีรถ
สวัสดี
ตัวแรงนูอะไรนะ
นี่ เบฟ
นั่นนั่นนี่ก็ได้
เบฟเบฟ
เออเวฟร้อยยี่ห้าจัดเต็มอ่าก่อนอื่นนะเอาก่อนอื่นเต้นเพลงก่อนต้องอยู่กับความจริงหนูว่าเหยียบรถเลยเหยียบรถ
โยกไอ้เก้ โยกกันรอดนึงนะ
แล้วเดี๋ยวเพลงดับปุ๊บก็สวัสดีค่ะหนูกี้ดูเสือก
ไม่ ไอ้ต้องด่าให้บุ๊กให้เต๋าด้วย
อ่ะก็เหลือก็จบจบตอนด่าไง
เสียโบ้เสียเต๋าอย่ามาเรื่องครับ
อ่า
พี่เสียดูติด
อืม
อ่าเอาใส่สักหน่อย
โอ้โห
หนู
ไม่กระดิกนิ้วสักหน่อย
หนู
หนูกี้ดูเสือก
ตายแต่แต่
หนู
หนูกี้ดูเสือก
อ่าทะเบียนขาดเกิน
เออ อ่าทะเบียนขาดเกินผู้หญิงมือสองทะเบียนขาดเกิน
เอ่อต้องซื้อรถ
ต้องซื้อรถที่
เสีย
เสือดุสิตเท่านั้นแค่นั้น
เดี๋ยวออกมาเองอ่ะ
รู้แล้วนะครับน้องๆว่าใครเป็นคนเขียนบท ไม่ต้องพูดเยอะอ่ะ มาเอาเพลงมาก่อนต้องเต้นก่อน ต้องอยู่กับความจริง
ไม่เอาเริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตัด
อ่ามาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไปไปซื้อไปซื้อไอ้นี่อะไร
คัดคัด
อะไรคอลลาเจนอะไร
นี่
ไม่ใช่
โอ้โหเอาเอาจริงเลยอ่ะ
บีทาเก้นที่ไหนมีกัน
บีทาเก้นบีทาเก้น
อ๋อบีทาเก็ต
อ่าลองไปซื้อบีทาเก้นมาก่อนเลยถือขวดด้วย
งานใหญ่เลยนี้
มันได้สมบทบาทหน่อยกูเอ้ย
ยาวเลยนี้งานใหญ่เลยนี้
ไอ้เล็กไปซื้อบีทาเก้นมาขวดนึง
ไม่บีตอนที่ถ่ายอ่ะทำไมเองไม่ถ่ายแค่คนเดียวไปได้ถ่าย
เล็ก
ไม่ให้ react ไง react ทุกคนไง
เรียกทุกคนไงก็ถูกแล้วเนี่ย
ใช่เวลาเขาหัวเราะ
หนูว่าถ่ายเบื้องหลังรอบนอก
ถ่ายไปแล้ว
มึงเปิดท่อนฮุกดิ ไม่ให้กูเหนื่อยอยู่นั่นแหละ
เอ่อเปิดต้องหู เน็บก่อนเน็บอ่าซ้อมก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เอา
นี่ซ้อมก่อนมีแบบมีแบบนี้เลย
พี่เต๋ากับพี่บุ๊กยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากลากแบบมานี่เลยพี่มายืนตรงนี้เลยเหยียบเหยียบรถไปเลย
เอา กับโค้กดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ผมพุ่มกลับไม่ได้ไม่หาครับ
พี่พี่โคกผมถ่ายยาวเลยนะ
เต้นให้มันเท่ๆหน่อย
เออเอาเหล้าขาวอยู่ไหนขอขอเหล้าขาว
เราเขา
เอาเอาเหล้านะถ้าเราขายอีกแล้วเราคงไม่ได้
นี่
อ่า
ใส่โค้กไปเทโค้ก
แล้วขาวหนึ่ง
อ่าต่อคลิปเลย
ไม่เทโค้กไปใส่
อ่ะ
ต่อคลิปเลย
เทโค้กไปใส่ได้ดูเหมือนเหล้า
จัดต่อคลิปเลย
เทโค้กไปใส่ได้ดูเหมือนเหล้าอ่ะ
อ่ะมาเทโค้กมา
ใส่แว่น
เทโค้กมาเหมือนเหมือนเหล้าหน่อยแล้วกระดกไปด้วยนะ แล้วกระดกด้วยนะพี่ต้องกระดกด้วยนะ
ก็บอกรักน้องทั้งคู่กันเอง
อ่าจบแล้วบอกรักน้องทั้งคู่รู้เรื่องโอเค
หนึ่งสองสาม
อ่าต้องอยู่ความจริง
รักน้องทั้งคู่ รู้เรื่อง I love you.
โอเค
ยังไง
พี่สอได้ไปหนึ่งคลิป
ได้ป่ะไหนชัวร์เปล่า
ได้ครับได้อาเมสองภาษีขาดเกินวันนี้หนูได้มาส่งรถกับลูกค้าที่เมโกะซาวน่า แต่หนูอยากจะฝากขอฝากอะไรนิดนึงฝากถึงพี่บุ๊กกับพี่เต๋าว่าอย่ามาเอ่อกี้ดูกี้ดูเสือขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่ามายุ่งกับเสือดุสิต เลยเอาเลยโอ้โห
เออนี่ดูเลยทีมงาน
เฮ้ย นี่นี่งานของว่าย่านมีรถมีผ้ากำม้ามีแว่นก็ต้องอยู่กับความจริงต้องอยู่กับความจริงเข้าใจ
เองต้องอยู่
หน่อย
ยัดแม่ไอ้พวกโดยสารอย่ามาเรื่องกันเสือดุสิต
อ่า
เออ ผู้ชายมือสอง
อ่าภาษี
ภาษีขาดเกิน
เออ
ต้องซื้อรถมอเตอร์ไซค์เสียเออ
เออ